กับข้าววันนี้นะคะ <laughs> ข้าวเหนียวสองกระสอบนะคะ ปลาทูสบยาวทอด มันจะเหมือนปลาซาดินหรืออะไรสักอย่างแต่เขาทอดอร่อยมากนะคะ ข้าวเหนียวสองกระสอบ ส่วนผลไม้เหล่านี้เนี่ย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  <laughs> องุ่นไซมัสนะคะ ซื้อจากรถที่วิ่งขายหน้าบ้านแล้วค่ะ ที่มีโฆษณาเข้าคลิปทุกวัน แล้วก็อันนี้ก็ร้านสะดวกซื้อนะคะ นะ กินข้าวก่อนแล้วค่อยไปล้างปากด้วยผลไม้นะคะ ซุปบะเขือคือเก่า มื้อนี้ขออนุญาตเว้าลาว ถามว่าเป็นหยังคือจั่งมักกินซุปบะเขือ บ่รู้ <laughs> รู้แต่ว่ามักนะคะ อืม มันต้องกินคุยกับข้าวเหนียวจั่งซี้แซ่บ เนื้อปลา ปลาทูสบยาว <laughs> หรือว่าน่าจะเป็นปลาซาดิน อืม แซ่บมัน แซ่บบางอย่างคัก แซ่บหลายหลาย มาดูคำยังไง อืม น้ำเสือ ย้านแต่บ่อิ่ม แต่ว่าเพิ่นบอกว่าอย่ากินหลายข้าวเหนียวมันเป็นน้ำตาลเพิ่นว่าแต่ว่าก็เห็นมันเป็นข้าวอยู่เนาะ ตามอิหยังโภชนาการเพิ่นว่ามันก็สิมีน้ำตาลหลายคือเพิ่นว่านั่นล่ะ คันกินได้น้อยก็ดี มันอดบ่ได้ มันหิว บางอย่างในชีวิตคนเรามันก็เลือกหลายบ่ได้เนาะ อืม อันนี้ก็บ่ได้ รถ เออ รถพ่อค้าเพิ่นอัน แล่นขายหน้าบ้าน ก็เลยได้ซื้อเพิ่น อืม น่ารักอยู่ผู้เดียว อิหยังแล่นมากะกวักมือ <laughs> อิหยังเพิ่นแล่นมากะกวักมือเอา อืม เนาะ อืม กินถึงบักพริก เผ็ด เผ็ดอยู่นะ พริก เพิ่นใส่พริกสด อืม ปลานี่ก็เนื้อ เนื้อหลายเด้ เนื้อหลายพี่น้อง เนื้อหลาย บ่ใครมีก้าง ปลาทูเล่ หรือปลาทูโสบยาว หรือว่า ปลาซาดินไม่แน่ใจแต่เนื้อแน่นมาก อืม อืม แซ่บบักอย่างคัก อืม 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 ต่างตอนใหญ่ อืม กินข้าวกับซุปบักเขือ ปลาทูแล ปลาซาดีน หรือปลาทูสบยาว ดีๆเด้อบักพริกเขียวๆนี่เผ็ดอย่างคัก อืม เนื้อปลาทู มัน บ่เค็ม แซ่บ กินข้าวนำกันเด้อจ้า ผักชี คำหนึ่ง สุดท้าย แซ่บๆค่ะ